เจ้าปัญหาเจ้าก่ขอความยุ่งยากเจ้าตัวก่อเหตุอยู่ไม่หยุดไม่ยัง้งทั้งกลางวันกลางคืนดืนดนนั่งนอนเว้นแต่จหลับสนิทไปเท่านั้นคืออะไรถ้ามาใช้ใจดวงเดียวนี้เท่านั้นโลกใจะใหญ่มากน้อย เป็นเรื่องของใจไปให้ความหมายมีใจดงเดียวเท่านั้นเป็นผู้ไปให้ความหมายในสิ่งต่างๆว่าโลกกว้างโลกแคบสิ่งนั้นเป็นนั่นสิ่งนี้เป็นนี่ไปให้ความหมายเขาแล้วก็เอาความหมายนั้นมายุ่งควนตัวเองเนี่ยเรียกว่าเจ้าปัญหามันอยู่ที่ใจ การที่จะแก้ปัญหาภายในใจของตนให้สิ้นสุดไปได้นี่เป็นสิ่งที่ยากเหมือกับบางคนถอยหลังเลยนันว่ายากความถอยหลังไปโดยที่เห็นว่ายากนั้นก็คงจะเข้าใจว่าหาที่ง่ายที่ง่ายก็เป็นเรื่องความชอบใจของเจ้าของเสีย ซึ่งไม่ต้องตามเหตุตามผลมันก็เป็นไปไม่น่าอีกก็ยิ่งเป็นการเพิ่มสิ่งที่เราไม่พึงปรารถนาเข้าในหัวใจอีกหนักผู้เป็นศาสดา,าที่จะนำธรรมะมาสอนโลกเพื่อแก้ปัญหาภายในจิตใจยึจ่งต้องเป็นผู้เฉียว,ฉ,ยวฉลาด มากผิดธรรมดาสามัญชนทั่วๆไปไม่เช่นนั้นก็ไม่สามารถที่จะสั่งสอนสาตรโลกให้เขาเข้าใจพอพอแก้ไขตนได้แม้พระองค์เองคือพระพุทธเจ้าหากไม่มีความเฉลียวฉะลาดสามารถจนเต็มภูมิซึ่งควรจะแก้ปัญหาภา,ายในพระไทยของพระองค์ได้แล้วก็ไม่ปรากฏเป็นนามศาสดาขึ้นมาให้เราทั้งหลายได้กราบไหว้บูชาเลย การทุ่มเทกำลังเพื่อความดีมีพระพุทธเจ้าเป็นตัวอย่างในคำว่าพุทธังสนังกัฉามิจึงเป็นสิ่งที่ถึงใจอย่างยิ่งทั้งด้านปฏิปทาคือการดำเนินของพระองค์ไม่มีที่ตรงไหนว่าเป็นที่หน้าตำหนิติเตียนว่าพระองค์ทรงท้อถอยอ่อนกำลังมีความเกียดค้านอ่อนแออย่างนี้ไม่มี ถึงการเสียสะละก็ไม่มีใครจะเท่าได้แล้วเทียมเท่าได้แล้วในโลกนี้เสียสะละซะจนทุกสิ่งทุกอย่างแม้ที่สุดในพระกายก็ยังต้องเสียสะละใครมาต้องการอะไรให้ทางนั้นสิ่งเหล่านี้เป็นของง่ายเมื่อไหร่ที่คนทั้งหลายจะทำกันได้ มันควรจะพูดไดยว่าไม่มีผู้จะทำได้อย่างพระองค์นี่ก็เป็นคติตัวอย่างอันสำคัญที่ให้เราได้พิจารณาเพื่อฝืนภายในจิตใจของเราสิ่งที่เราต้องฝืนนั่นคือสิ่งที่ไม่พึงปรารถนาตามหลักธรรมแต่เป็นสิ่งที่ปรารถนาของจิตเพราะไม่รู้ เหมือนอย่างคนโงน่คนฉลาดจะหลอกลวงต้มตุนม๋นวิธีใดได,ได้ทั้งนั้นเพราะไม่ทราบกลบุบายของเขาคนฉลาดต้มตุนคนโง่จึงต้มได้ง่ายการพร่ำสอนคนโงน่สอนได้ง่ายคนฉลาดมีบุบายกว่านี่เราเทียบกับอะไรเราเทียบกับกิเลสท,ที่มีความแหลมคมมีความเฉยเียวฉลาดกว่าเรา คิดในแย่แงใดก็มีแต่เรื่องกลมายาของกิเลสทั้งนั้นหากไม่นําธรรมะเข้าไปเทียบเคียงกันแล้วเราจะไม่ทราบว่ากิเลสคืออะไรเลยจะกลายมาเป็นเราจะทั้งหมดกระดิกตัวออกอาการใดก็ดล้วนแ้่ตั้งแต่เป็นเรื่องความสั่งงานสาานั่งการของกิเลสไปเสียชิ้นโดยที่เราไม่รู้สึกว่าเขาสั่งงานเราการที่จะทราบว่าสิ่งล่านี้เป็นก้าสึก มีใครบ้างทราบมาก่อนมันไม่ไม่มีใครก็มีพระพุทธเจ้าเท่านั้นที่ทรงทราบว่าสิ่งนี้เป็นฆาสึกแล้วเป็นความจริงตามที่ทรงเข้าใจด้วยเมื่อแก้สิ่งที่เป็นฆาสึกอยู่ภายในพระไทยจนหมดสิ้นไปแล้วก็เ,เป็นผู้หมดโทษหมดภยัยไม่มีฆาสึกใดๆที่แฝงอยู่ในพระไทยของพระองค์เลยทียนี้ประกาศพระองค์ว่าเป็นผู้บริสุทธิ์แล้วแล้วพ้นจาก เรื่องผูกมัดทั้งหลายนั้นนำธรรมที่ทรงรู้ทรงเห็นทั้งด้านปฏิบัติและผลที่พึงได้รับนั้นออกมาประกาศสอนโลกบรรดาสัตว์ทั้งหลายได้ยินได้ฟังมีมีผู้ใดที่จะมีความฉลาดแหลมคมถึงกับรู้สิ่งที่เป็นค่าศึกอันลึกลับอยู่ภายในจิตใจของตนซึ่งถือว่าเป็นตนมากี่กับกี่กันแล้วนอกจากพระพุทธเจ้าเท่เาทนั้น แม้ท่านนำอุบายมาสั่งสอนพวกเราอยู่เช่นนี้ก็ไม่พ้นที่เราจะรวมตัวเข้าไปอยู่ในเงื้อมมือของกิเลสซึ่งเคยเชี่ยมสอนออกมานาเเพอแค์เดียวเท่านั้นมันก็เอาไปเป็นบ่อยกลางบ้านกลางเรือนมันแล้วเนี่ยถ้าเผลอจะทำกิเลสก็คว้าถ้าตั้งมั่นอยู่ในธรรมกิเลสก็จดจ้องมองดูอยู่เช่นนั้นเพราะมันอยู่ในฉากเดียวกัน คืออยู่ในจิตดวงเดียวกันเพราะานหนึ่งเผลอฝานหนึ่งก็ช่วยโอกาสคำว่าเผลอคืออะไรความขาดสติความขาดการค้ครวนความขาดเหตุขาดผลที่จะเล็นไปในทางที่ถูกต้องลืมไปเสียแล้วทําตามความ,วามชอบใจของตนนั่นแหละเป็นโอกาสทั้งที่เด็ดที่เขาแทรกแล้วโดยเราไม่รู้สึกตัว จึงเป็นการยากถ้าเราจะคิดในทางยากถ้าจะไปคิดทางการกระทํากว่าจะได้ผลอย่างนั้นอย่างนั้นต้องเป็นความยากความลำบากนี่ก็เป็นอุบายของกิเลสที่ไม่อยากให้เราทําเช่นนั้นแล้วเราก็พลอยตามมันเสียไม่กล้าจะทําไปให้เต็มเม็ดเต็มหน่วยกลัวจะลาบากลําบนาอกลัวอะไรต่ออะไรกลัวไปหมดเรื่องกิเลสหลอกให้กลัวกลัวไปหมดทํคาคือความจริงสอนไม่ไม่ข่อยเชื่อ กิเลสสอนเราเชื่อง่ายเพราะอะไรเพราะในใจของเรามีแต่กิเลสทั้งนั้นทําแทรกเข้าไม่ได้นูนตอนที่เราพอทราบกันได้บ้างแล้วเราถึงจะทราบได้ว่าฝ่ายนี้เป็นฝ่ายธรรมฝ่ายนั้นเป็นฝ่ายกิเลสเมื่อทราบว่าต่างอันเป็นต่างฝ่ายกันแล้วมันก็มีการต่อสู้กันมีการแยกแยะก,กัน เ็าไม่ถือว่าสิ่งนั้นเป็นเราเสยถ่ายเดียวเรายังมีอยู่อีกอนนันหนึ่งฝ่ายสติปัญญากับเป็นเครื่องช่วยอีกด้าน,นฝ่ายกิเลกก็เป็นเครื่องย่ำยีอีกด้านหนึ่งที่นี่แยกจริงชัยชนะกันใครมีสติปัญญามีศรัทธาความเพียรมีความมุสาพยายามมากคนนั้นก็จะคว้าเอาชัยชนะมาได้นำใจที่บริสุทธิ์นั้นมาครอง ถ้าใครหลงกลมุบายของกิเลสก็ต้องจมไปตลอดกลับตลอดกันไม่มีวันที่จะอิ่งพอในการจมไปด้วยอำนาจของกิเลสนั้นหลับผู้มุ่งตอผลอันเป็นที่พอใจตนแล้วเรื่องความลยากความลำบากจึงไม่ถือว่าเป็นอุปสรรคก้าวเดินไปตรงนั้นเป็นก็ยอมเป็นตายก็ยอมตาย เรื่องเกิดเรื่องตายในเหยียบย่ำกันอยู่ทั้งวันทั้งคืนนั่งทับนอนทับกันอยู่จะกลัวไปไหนความตายมันอยู่กับตัวความทุกข์ความลำบากถึงจะไม่ทําอะไรมันก็มีอยู่ภายในตัวของเราอยู่แล้วแล้วกลัวกันไปที่ไหนจะทําอะไรเพื่อผลประโยชน์กลัวจะเจ็บจะปวดจะลำ,ำบากลาบนเป็นทุกข์เป็นยากอะไรกลัวไปอะไรเนี่ยึ่งความกลัวลนั้นเป็นอุปสรรคจีบขวางทางดาเนินเพื่อความราบรื่นดีงามเพื่อผลประโยชน์ เป็นเพียงหวังของตนเท่านั้นไม่มี้นไม่มีอย่างอื่นไม่เป็นอย่างอื่นนี่เราก็ทราบแล้วว่าความกลัวประเภทนี้เป็นภัยต่อเราเนี่ยเมื่อทราบว่าความกลัวนี้เป็นภัยต่อเราความกล้าหาญเป็นคุนก็เข้าใกล้คิดติดแนบกับความกล้าหาญสู้กับมารซึ่งมีอยู่ภายในใจดวงเดียวกันค่อยผ่านพ้นไปได้โดยลำหนักลำหนักนั่นพระพุทธเจ้าของเราไม่มีใครเป็นครูเป็นอาจารย์พยายาม ติดพยายามค้นด้วยพระสติปัญญาของพระองค์หลายด้านหลายทางกว่าจะมาถูกทางได้คือ,อนาปานสติทรงกำหนดลมหายใจเข้าออกแล้วทรงคิดย้อนหลังถึงคราวที่ไปแลกนาะขวานได้ทรงบำเพ็ญอนาปานา,าตินั้นนำการบำเพ็ญขราวยังทรงพยามนั้นมาปฏิบัติในปัจจุบันขณะที่ ทรงทำภาวนาอยู่ใต้ล่มโพเป็นได้หลักนั่นเป็นที่ยึดอนาปานสติละเอียดลงเพียงไรจิตใจก็ย่อมมีความละเอียดมีความป่องใสการคิดค้นด้วยสติปัญญาก็มีทางที่จะคิดค้นไดนะ้ในคืนวันนั้นพระกายก็จะพูดว่าป่องใสก็ป่องใสพระกายก็อ่อนเพียรเต็มที่เพราะอดพระกาหารมาทั้งสี่สิบเก้าวัน มาเสวยในวันนั้นระกายทุกส่วนก็ต้องเบาอยู่เหมาะสมที่สุดเพราะไม่ทับถมจิตใจและทรงบำเพ็ญถูกทางกำหนดอนาปานสติหิืลมหายใจเข้าออกจนกระทั่งมีความละเอียดลงไปโดยลำหนับลำหนับจิตที่กวนแก่ปัญญาเพราะอำนาจของความสงบนั้นเป็นเครื่องสนับสนุนก็ทรงค้นปฏิจจสมุปาท อวิชาปัจญจาสร้างคาราสร้างคาราปัจญาวิญญาณังแยกแยกกันไปที่ท่านอธิบายอาวิชชาปัจญ,ญาสร้างคารานี้หมายถึงท่านผู้ที่รู้ผู้ที่เห็นเรื่องอวิชชาแล้วท่านพูดเรื่องราวของอวิชชาหากว่าเราจะไปเรียบเรียงเรื่องอวิชชาปัจญาสร้างคาราเรียกอย่างจนกระทั่งวันตายก็ไม่เห็นเรื่องอวิชชาเลยอันนั้นท่านรู้แล้วท่านจึงไปเรียบเรียง ท่านผู้รู้เรื่องอวิชชาผ่านพ้นอวิชชาไปแล้วพอแยบขึ้นท่านท่านเข้าใจเราจะอ่านเท่าเท่าไรเรียงก็เท่าไรก็ตามเรียงวิชามากี่ตู้กี่คำภีก็ตามเป็นเรื่องการส่งเสริมวิชาทั้งนั้นหาที่แก้ที่ไขไม่ได้เหมือ,อวิชาวิชาเป็นปัจจัยให้เกิดสังขารสังขารเป็นปัจจัยเลื่อยไปมันเป็นปัจจัยเป็นเครื่องหนุนกันหนุนกันมันหนุนไปจากไหนเน่ย เราจะไปนับกิ่งก้านสาขาดอกใบของต้นไม้ต้นหนึ่งนับวันย่างค่ำมันก็ไม่ได้เพียงห้ากิ่งแหละแล้วต้นไม้ต้นหนึ่งมีกี่กิ่งกี่ขแขนงแล้วมีกี่กี่ใบกิ่งแ็กกิ่งน้อยแตกแยกกันไปไม่ทราบว่ากี่แยกกี่น้อยกี่ขแขนงแล้วนับวันย่างค่ำมันก็ได้เพียงกิ่งเดียวเท่านั้นก็ยังไม่พอค่ำไปเสียว,วันหลังไปนับใหม่หลงกันอยู่เรื่อยนับกิ่งไม้ต้นเดียวนั้นจนกระทั่งวันตายก็ไม่ได้เลื่องได้ราวอะไร นั่นนี่แหละที่เราไปเรียงอวิชชาเป็นแบบนี้เองผู้ที่จะเข้าใจเอาเหตุเอาผลจากต้นไม้เราต้องการต้นไม้ต้นนี้ต้องการมาทําอะไรถ้าต้องการจะต้นไม้ต้นนี้มาทําบ้านทําเรือนก็โค่นลงไปแล้วจะถอนออกหมดทั้งรากแล้วก็ขุดค้นหลักแก่หลักหอยตัดเข้ามาเท่า เข้ามาเข้ามาจนกระทั่งมันมีรากอะไรเหลือแล้วต้นไม้ตัวนั้นจะทนได้อย่างไงมันก็นล้มระเนลระนาดลงท่านั้นเองแล้วกิ่งก้านสาขาดอกใบมีจานวนมากน้อยเท่าไรมันก็ยุบยอดและตายไปโดยกันหมดเมื่อลําต้นมันตายแล้วไม่มีที่สืบต่อนี่แหละที่ว่าอวิชาปัยาสารา้างข้าลาอวิชาป,ยา,าาชาปยาก็หมายถึงต้นไม้นั่นเองที่เต็มไปด้วยรากแกวรากฝอยกิ่งก้านสาขาก็แตกออกไปอวิชาปยาสารา้สงางข้าลาสร้างขลาปยาวิญญาณวิญญาณ ลื่อยไปไม่มีที่จุดหนึ่งคือมีรากแก่รากฟอยมีต้นมีลำแล้วก็มีกิ่งมีก้านมีดอกมีใบคุณง่ายว่างั้นแหละมันอาศัยอาหารเป็นเครื่องหล่อเลี้ยงไปจากลำต้นส่งไปทุกกิ่งทุกแขนงมันก็ทรงตัวของมันอยู่ได้เนี่ยที่เวลาทาลายก็ทําลายอย่างที่ว่านี้พอต้นมันขาดจากความสืบต่อแล้วมันจะสืบต่อไปได้ยังไงมันตายหมดกิ่งก้านสาขาดอกใบละตายหมดีอวิชชาตะเววะเชสวิดาคานโยธารื่ย อวิชชาดับสังขารก็ดับอันั้นก็ดับก็ดับเรื่อยไปนี่ท่านพูดถึงว่าอวิชชาซึ่งเป็นตัวสมุทัยเป็นกิเลสอันสําคัญนั้นดับสังขารซึ่งเป็นอวิชชาเป็นเครื่องหนุนให้เป็นกิเลสมันก็ดับวิญญาณที่เป็นพาให้เป็นกิเลสมันก็ดับแล้วอะไรๆที่พาให้เป็นกิเลสมันดับไปตามๆกันหมดเพราะนี้เป็นเครื่องมือของอวิชชาทั้งนั้นไม่ใช่อวิชชาแต่เป็นเครื่องมือของมัน ออกมาทา,ทางตาทางหูทางจมูกทางนิ้วทางกายมีแต่ทางเดินของอวิชชาสังขาราปยาบิญญาณังเหล่านี้เป็นต้นมันก็เป็นเครื่องหนุนของอวิชชาอวิชชาบังคับบัญชาให้ท <mel od ay großes> ําให้คิดให้ปรุงให้คาดให้หมายให้สําคัญในสิ่งต่างๆนั่นมันออกมาจากอวิชชาเมื่อค้นเข้าไปถึงตัวอวิชชาแล้วสิ่งเหล่านี้มันก็มีปัญหาอะไรอวิชชาดับสังขารจะมีมาจากไหนสังขารนอกจากสังขารล้วนๆดังสังขารปอรหันไม่มีอะไรเป็นเครื่องบังคับบัญชาสังขารลง เราทั้งหลายที่มีวิชานี่ล้วนแยวตั้งแต่สังขารเป็นกิเลสนะ่วิชญญาณก็เป็นกิเลสเพราะอาวิชชาพาให้เป็นจะไม่เป็นได้ยังไงก็ลูกน้องของวิชาอ่าตุ่มฆ่ากันลงตรงนี้ตัดกันลงตรงนี้การพิจารณาอาวิชชาดังที่เคยอธิบายมาแล้วหลักแจวหลักขอยไปยังไงว่ากันมาเรื่อยๆมันไปติดในอะไรไปสําคัญมันหมายอะไรคลี่ทายดูทั้งสิ่งน,นั้นแล้วก็ย้อนมาดูตัวผู้ไปสําคัญมันหมายไปคิดไปปรุงไปแต่งไปว่าดีว่าชั่ว ย้อนขมาจกนกระทั่งเห็นความจริงว่าตัวนี้เป็นตัวสําคัญเป็นตัวที่โดนโกนกวายเป็นตัวไปยึดไปถือเพราะความไม่เข้าใจพิฆาดูวม่นเข้าใจทั้งข้างนอกเข้าใจทั้งข้างในมันก็ปล่อยมันไปเองมีการแก้ไขวิชาทั้งแก้อย่างนั้นอุบายวิธีต่างๆกรรมาฐานตั้งแต่อนาปานสตติไปเป็นต้นโดยลำดับนี่เป็นขั้นเรื่องเริ่มแรกที่จะระงับดับอวิชชาคือกิเลสทั้งหลายที่มีภายในจิตใจั้งตนมากน้อยทั้งนั้น การปฏิบัติเราจะไปคาดไปหมายอย่างนั้นผิดเอาจุดเฉพาะเฉพาะมันหากระเทือนถึงกันหมดการพิจารณาชำนิชำนานในทางไห้พิจารณาตามความตามความเหมาะสมหรือตามความถนัดของตนเองจิตใจเมื่อถนัดทําถูกต้องตามอริยสัยด้วยถูกต้องตามหลักทํามด้วยแล้วก็ย่อมมีความสงบลงได้ใจจะพุ่งเสื้อเอิไปพุ่งเฟ้อเอิมไปเพียงไรก็าตามเมื่อได้รับ ทำที่ถูกต้องและมีการบังคับปัญชากันไว้ด้วยดีก็เข้าสู่ความสงบได้ไม่กําเริบเสืกสารต่อไปนี่เราก็เห็นผลแล้วนี่อวิชาสงบตัวอุบาสติปัญญาจะพิจารณาปเพื่อคิดคายดูสิ่งที่จิตใจมีความคาดความหมายมีความยึคมดความถืออันดับแรกก็คือสกุลาคายของเรานี่ปกรูปปกเวทนาสัญญาสังขารวิญญ,ญ,ญญาณนี่อันดับต่อไปก็สิ่งภายนอกคือรูปเสียงกลิ่นเครื่องสัมผัสต่าง เมื่อมันมีกิ่งมีกา้านเมื่อมันมีหน้าแก้วหลักฝอยมีตัวสําคัญอยู่ภายในจิตใจนี้มันก็ระบาดไปหมดนั่นแหละถึงให้พิจรารณาการพิจารณาภายนอกก็าตามพิจารณาภายในก,ก็าตามถ้าพิจารณาเพื่อแก้ความสงสัยเป็นมรรคได้ทั้งนั้นคือทางดําเนินเพื่อถอดถอนกิเลสเชน่นสอนให้ไปอยู่ป่าช้าไปยังไงถึงให้ไปอยู่ป่าช้าไปเที่ยวป่าช้าไปเยี่ยมป่าช้าพราะเรามาเห็นป่าช้าภายในตัวของเราต้องไปดูที่นั่นก่อน เห็นที่นัานแล้วก็มาเทียบเคียงกับเรื่องของเราพอเราเข้าใจเรื่องป่าช้านี่แล้วเรื่องป่าช้าภายนอกมันก็ปล่อยของมันเองแล้วเข้ามาดูป่าช้าภายในเมื่อเห็นชัดเข้าใจชัดในป่าช้าภายในคือสร้างกายของตัวเองที่เต็มไปด้วยความเกิดแก่เจ็บตายอย่างนี้แล้วมันก็ปล่อยของมันอีกเนี่ยมันจะไปไหนเมื่อมันรู้แล้วมันก็ปล่อยท่านั้นแหะมันไม่รู้มันจึงยึดถังถือเราจะบังคับให้มันถอนเท่าไหร่มันก็ถอนไม่ได้เมื่อมันยังไม่เข้าใจ ฉะนั้นจึง,จงต้องมีปัญญาเป็นเครื่องพิสูจน์พิณิพิจานาจนเป็นที่เข้าใจแล้วก็ปล่อยไปได้โดยลำหนักลำหนักอยการปฏิบัติธรรมท่านทําอย่างนั้นเราจะไปคาดไปหมายท่านผู้ใดเป็นอะไรก็ตามอย่าไปเอาสมบัติของท่านเข้ามาเป็นสมบัติของตนคือไปคาดไปหมายตามท่านเวลาไม่เป็นไปตามนั้นแล้วมันเกิดความไม่สาบายใจให้กำหนดพิจาณาดูปัจจุบันธรรมคือความเป็นของจิตเราในในขณะขณะ จิตสงบอย่างไรก็ให้ทราบว่ามันสงบอย่างนี้ภายในตัวของเราเองท่านสงบอย่างนั้นก็ช่างนั่นเป็นสมบัติของท่านนี่เป็นสมบัติของเราลูกก็เป็นอย่างนั้นลูกเราเป็นอย่างนี้นะนิสัยคนนั้นเป็นอย่างนั้นนิสัยคนนี้เป็นอย่างนี้มันไม่เหมือนกันเราจะให้เหมือนกันไปไม่ได้นิสัยของเราภาวนาเป็นอย่างนี้นิสัยท่านผู้ท่านภาวนาเป็นอย่างนั้นก็ให้ทราบไม่เท่านั้นเราอย่าไปยึดไปถือเอามาเป็นสัญญาอารมณ์แล้วบังคับจิตให้เป็นเช่นนั้นหากไม่เป็นไปตาม ความต้องการแล้วจะเกิดความดับร้อนขึ้นมาลยกลายเป็นเรื่องสั่งสมกิเลสขึ้นมาอีกแทนที่จะแก้กิเลสหรือทํากิเลสให้ระงับดับไปเป็นความผิดไปอยากให้ท่านผู้ฟังทั้งหลายได้เข้าใจตามหลักธรรมของพระพุทธเจ้าซึ่งประกาศทางวานอยู่ด้วยความจริงเต็มเม็ดเต็มหน่วยมีอยู่ทุกแห่งทุกหนไม่ว่าสัตว์ไม่ว่าบุคคลไม่ว่าต้นไม้ภูเขาถ้าเรามีสติปัญญาพิจารณาไปไหนเป็นแต่ทมทั้งนั้น ถ้าใจเป็นธรรมดูอะไรมันเป็นธรรมไปหมดถ้าใจเป็นโลกดูอะไรมันก็เป็นโลกไปหมดเนี่ยเพราะมันเป็นอยู่กับใจใจเป็นสิ่งสาคัญจึงเรียกว่าเป็นเจ้าปัญหาเจ้าปัญหาอยู่ที่นี่ถ้าแก้ปัญหาถูกที่นี่แล้วอะไรๆก็ถูกไปหมดถ้าแก้ปัญหาไม่ได้ภายในภายในนี้แล้วภายในก็เป็นฟืนเป็นไฟไปหมดเพราะผู้นี้พาให้เป็นไฟใจพาให้เป็นไฟใจจะเป็นเรื่องใหญ่โตมากสําหรับสัตว์และบุคคลรายหนึ่งการปฏิบัติศาสนาจึงต้องมุ่งลงที่ใจ ให้ดูอาการของจิตในวันหนึ่งๆมันมีความพลิกแปววเปลี่ยนแปลงไปในทางใดบ้างดูอยู่ตรงนี้มันจะระบาไปทางกายทางวาจานั่นมันนอกไปแล้วมันเคลื่อนไหวไปจากใจนี่แล้วเป็นผู้สั่งงานคอยดูความเคลื่อนไหววันนี้มีความเศร้าหมองไม่ค่อยสบายเป็นเพราะอะไรจึงไม่สบายะค้นหาต้นเหตุเราไม่ต้องดีใจเสียใจกับมันอาการของมันมันมียังไงมันต้องแสดงขึ้นมาเราจะบังคับไม่ให้มันแสดงไม่ได้มันแสดงขึ้นมาอย่างไรเรามีสติปัญญาเราดูตามความแสดงของมันวันนี้มีอาการ เศ้าหมองปัญญาของเรามีมีธรรมชาติอันหนึ่งที่รู้ว่าอันนั้นเศร้หามหมองนัะความเศร้าหมองมันเป็นอันหนึ่งเราผู้มีสติปัญญาหรือมีความรู้เป็นอันหนึ่งจึงสามารถทราบความเศร้าหมองนั้นได้นะให้ดูความเศร้าหมองมันเกิดขึ้นมาเพราะสาเหตุอะไรให้แก้สาเหตุที่มันเกิดความเศร้าหมองความเศร้าหมองนี่มันก็ระงับไปเมื่อไม่มีสาเหตุเป็นเครื่องอุดหนุนมันให้มันมีความเศร้าหมองมากขึ้นเอ่อธรรมนเศร้าหมองก็เอาความเศร้าหมองนั่นแหละเป็นเป้าหมายการพิจารณา มันจะเศร้าหมองไปไหนเราจะดูความเศร้าหมองนี้ด้วยความมีสติถือเอาความเศร้าหมองนั้นละ่ะเป็นสถานที่ทํางานกําหนดดูไม่ต้องดีใจเสียใจไม่ต้องตั้งความอยากให้มันดับมันดับของมันไปเองด้วยเหตุด้วยผลของมันมันไมได่ดับด้วยความอยากให้ดับนี่หลักธรรมเป็นอย่างนั้นให้ดูเวลามัผ่องใสขึ้นมาก็ให้ทราบนี่คือความผ่องใส นีเป็นอาก,การอันหนึ่งของจิตที่แสดงขึ้นมาจากการชำระผลที่เกิดขึ้นมาจากการชำระการธรรมะระวังจิตใจของตนผลจึงปรากฏขึ้น,นม,ออมาเป็นความป่องใสความปองใสกับความพาสุขสบายมันแยกกันไม่ออกเมื่อปรากฏเป็นความป่องใสขึ้นมาใจก็มีความสบายเมื่อปรากฏเป็นความเศร้าหมองขึ้นมาใจก็รู้สึกจะเป็นทุกข์หาเราทราบสาเหตุไม่ไว้ทั้งสองเงื่อนสัจธรรมเป็นด้วยกันทั้งนั้นแหละดีก็เป็นสัจธรรมชั่วก็เป็นสัจธรรมถ้าพิจาศเป็นสัจธรรมหากเราไม่พินาศเป็นสัจธรรม อ้าวละชั่วก็มาติดดีอีกนี่แต่ในการดําเนินเราต้องถือความดีถือความสุขเป็นที่ยึดเช่นเดียวกับบันไดไปเรื่อยๆเ,เราไม่ต้องตําหนิทางดียึดตายเหมือนเราขึ้นบันไดขึ้นไปอย่าปล่อยบันไดไม่ถึงสถานที่ควรปล่อยอย่าปล่อยพยายามจับให้มั่นความดีจะมีมากน้อยเพียงไรความผ่องใสความสงบจะมีมากน้อยเพียงไรอาสังสมให้มีนี่แหละคือหลักของใจเป็นเครื่องยึด เมื่อถึงขั้นสุดท้ายแล้วเรื่องความจริงเราจะได้ทราบทั้งฝ่ายดีฝ่ายชั่วมันเป็นความจริงด้วยกันนั่นเป็นธรรมชาติของจิตที่จะรู้กันเองปล่อดวางกันเองโดยเราไม่ต้องบังคับให้ปล่อยเมื่อถึงการปล่อยแล้วเป็นอย่างนั้นถึงวมาถึงเวลาที่ยังไม่ปล่อยไม่ถึงเวลาที่จะปล่อยเราจะปล่อยไม่ได้ต้องอาศัยความดีเป็นหลักยึดจิตมีความผ่องใสมีความสงบเย็นนั่นแหละเป็นหลักที่ของใจเป็นทางที่ถูกเป็นผลอันดียึดนี้เป็นหลักไว้หากเป็นหักตาย เรามีอันนี้อยู่แล้วเราไม่ต้องตกใจคืออันนั้นแหละเป็นเครื่องสนับสนุนจิตให้ไปด้วยความผาสุกเย็นใจอุบายของปัญญาถือสิ่งที่มาสัมผัสถือสิ่งที่มาปรากฏเป็นเครื่องพิจารณาเช่นความเศร้าหมองเป็นต้น ความสหมองเป็นสิ่งที่เราไม่ต้องการแต่ทำไมมันเกิดขึ้นมาได้ไงมันเกิดขึ้นมาด้วยด้วยสาเหตุของมันที่ควรให้เกิดได้โดยที่เราเผลอมันรู้สึกว่าสาเหตุมันเกิดขึ้นมาได้ไงเมื่อมันปรากฏขึ้นมาคุณงทราบว่านี่มันมีสาเหตุให้เกิดแล้วเพราะฉะนั้นเราจริงไม่ต้องไปเสียใจกับมันมันมีสาเหตุเราก็มีสาเหตุอันหนึ่งที่จะแก้มันสาเหตุของเราคือปัญญานถ้าเราไม่นำสาเหตุคือปัญญาไปแก้มันแม้เราจะไม่อยาก ถ้ามันเกิดเพียงไรก็ตามหรืออยากให้ดับเพียงไรก็ตามมันก็ไม่ดับดีไม่ดีมันยิ่งจะกําเริบขึ้นไปอีกเพราะมันมีสาเหตุเป็นเครื่องหนุนกันอยู่ก็จะให้มันดับไปได้อย่างไงเมื่อสาเหตุหนุนถ้ามันเป็นไปอยู่มันต้องเป็นไปแล้วกาเริบขึ้นเรื่อยๆนะที่จะให้ดับสาเหตุนี่คืออะไรก็คือปัญญาอ้าวมันเป็นผลขึ้นมาเช่นนี้คือความสมองมันเป็นขึ้นมาได้เพราะเหตุอะไรอ้าวถ้าว่าเราค้นหาต้นเหตุมันไม่ได้เราจะดูผลของมันคือความสหมองนี้ มันจะเป็นไปแค่ไหนจะมีความเปลี่ยนแปล,ง,ปล,ง,ปล,ง,ปลงไปอย่างไรบ้างเพราะอันนี้เพิ่งเกิดขึ้นมาในขณะนี้หรือขณะก่อนหน้าน,นี้เท่านั้นไม่ใช่เป็นของกีรังถาวรมันมาปรากฏอยู่ภายในจิตใจของเราเวลานี้ปัญญาแทรกลงไปกำหนดลงไปพิจารณาลงไปถือนั้นเป็นเป้เปาหมายถือนั้นเป็นการเป็นสิ่งที่พิจารณาหรือเป็นเป็นงานที่ทําไม่นานนั้นก็สลายตัวลงไปนี่พอ,อนั้นสลายตัวลงไปความสว่างกระจ่างแจ้งด้วยความเบาใจปรากฏขึ้นมา แทนที่เพราะไรถึงสลายก็เพราะปัญญาเป็นเครื่องพิสูจน์พิจารณาและจดจ้องมองหนุยที่นั่นอาการท้องจิตที่จะไปส,ส่งเสริมให้ความสศหมองเกิดขึ้นมันก็มีทางเล็ดลอดออกไปคิดไปสั่งสมขึ้นมาได้นั่นความเศร้หมองนี่มันก็สลายตัวมันลงไปนี่ความเศร้าหมองก็ดีความปองใสก็ดีมันเป็นอาการอันหนึ่งอันหนึ่งของจิตแต่ความเศร้าหมองนั่นเป็นเป็นอาการที่ทําจิตให้ชอกช้ำให้ขุ่นมัวให้เป็นทุกข์ ไม่ไม่ใช่ของดีจึงต้องระมัดระวังกันให้มากตรงนี้เมื่อมันเกิดขึ้นมาโดยที่เราไม่รู้สุดตัวก็า่าไปเสียใจให้ทราบตามสาเหตุมันดังที่กล่าวมานี้จึงชื่อว่าเราเป็นนักพิจารณาดีก็พิจารณาชั่วก็พิจารณาปัญญาใช้ได้ใช้ได้หมดทั้งทางดีทางชัว่วพิปัญญาพิสูจน์ได้หมดตามไปได้หมดเพราะปัญญาเป็นเครื่องใช้สิ่งที่เราไม่ต้องการเมื่อปัญญาแทรกเข้าไปตองนั้นมันก็ปรากฏเป็นผลขึ้นมาได้ดังที่บ่าความ ไม่สบายใจเป็นต้นกําหนดดูความไม่สบายมันเกินมาจากไหน้ายเป็นพ่อเป็นแม่ของความไม่สบายนี้มันเกิดขึ้นมาได้อย่างไงไม่มีสาเหตุมันจะเกิดขึ้นมาได้อย่างไรมันต้องมันต้องมีสาเหตุนะค้นลงที่หนักอย่าไปหมุนที่อื่นอย่าไปคิดที่อื่นอย่าไปตั้งความหมายอย่าไปตั้งความหวังอยากให้มันดับมันหายไปอันนั้นไม่เกิดประโยชน์ยำปิดขังนักปฏิตรำปิดทุกขนีังปรารถนาเมื่อไม่สมหวังเนี่ยมันจะเกิดทุกข์เพราะไม่ใช่ทางที่จะส่งเสริมสุข ให้เกิดขึ้นมาให้เจริญยิ่งขึ้นแต่มันเป็นการเสรมทุกอันความตา้งนานั้นเนี่ <Hey. S 1> มันต้องให้พิจารณาแก่จิตแก่อยู่ตรงนี้แหละพิจารณาอาการของจิตมันมีอาการอยู่ตลอดเวลาคิดนั่นคิดนี้ปัญญาก็ค่อยสอดแทรกค่อยสังเกตด,ดูอยู่เสมอปัญญาก็ท่านเรียกว่าเป็นเครื่องมือเป็นเครื่องพิสูจน์ให้เห็นความจริง ซึ่งแต่และอย่างอย่างไม่ว่าดีว่าชั่วมันเป็นความจริงด้วยกันปัญญามีหน้าที่จะพิสูจน์ดีชั่วเหล่านี้เพราะดีชั่วนี้มันเข้าไปเกี่ยวข้องกับจิตดีก็เป็นเครื่องปเสริมจิตชั่วก็เป็นเครื่องไปกดขี่บังคับหรือไปทาลายจิตใจปัญญาเป็นเครื่องถอดเครื่องถอนสิ่งที่เป็นภัยนั้นออกและจิตก็ค่อยเด่นขึ้นมาโดยลําดับลาดับนักภาวนา ต้องตั้งหน้าพิจารนาให้รู้สิ่งที่ปรากฏขึ้นมาอย่าไปหวังผลกับสิ่ง,งน,นั้นๆโดยที่ลืมทำงานมันจะตั้งหรือทลายก็ให้มันตั้งเราจะไปปรารถนาอย่าไปเอาอะไรไปแทรกมันอีกให้ดูดูมันใจมันสงบของมันเองเพราะใจมีต้องการสงบอยู่แล้ว เป็นแต่แย่ว่ามีสิ่งรบกวนไม่ให้มสงบมันตึงหาความสงบไม่ได้ทองเกี่ยวอยู่ภายในขันนี่ถ้าว่าความไม่สะดวกปรากฏขึ้นภายในใจอยากคิดออกไปข้างนอกอยากไปหลังโน้นหลังนี้มันจะเป็นเครื่องหลอกไปอีกให้เป็นการเสริมความไม่สบายใจนี้ขึ้นอีกดูอยู่ภายในขันรูปคือกาย ของเราทุกส่วนท่านเรียกว่ารูปมันก็เป็นรูปตั้งแต่วันเกิดมาเนี่ยจะให้มันเป็นอะไรอีกเนี่ยเวทนาความสุขความทุกข์ความ,วามเฉยมันก็เกิดกระดับข้องมันสับเปลี่ยนกันอยู่เรื่อยๆสับเปลี่ยนวนเวียนกันไปกันมาอย่างนี้ตั้งแต่วันเราเกิดมาในทางร่างกายก็ดีในทางจิตใจก็เช่นเดียวกันคือเวทนาได้มีได้ทั้งทางจิตและทางกายสัญญาความจำว่าจำไปอยู่อย่างนั้นนะ่ะจำอยู่ตลอดเวลาจำได้หายไปจำได้หายไปเอาสาระแก่สารอะไรก็มันได้ สั้งขานยินญันมันลักษณะอาการของมันมีความเกิดความหนักอยู่อย่างนั้นอาจจะไปถืออะไรกับสิ่งเหล่านี้แต่อาศัยสิ่งเหล่านี้เป็นเครื่องพิสูจน์เป็นเครื่องพิจารณาเป็นหินลับปัญญาจิตใจของเราก็มีความผ่องใสเพราะใจไม่ใช่ขันใจเป็นใจรู้เป็นรู้เราจะเห็นได้ชัดกับตอน เมื่อจิตมันปล่อยขันแล้วทุกขันนั่นเองเราจะบงังคับให้เป็นอันเดียวกันได้อย่างไรเมื่อจิตก็เป็นจิตขันก็เป็นขันมันขาดจากกันอย่างประจักษ์ใจอย่างนี้เราจะไปว่าอันเดียวกันได้อย่างไรนี่เป็นสิ่งที่เราพูดกันได้อย่างเต็มปากสําหรับผูอ๋อเอวัง